สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยไฟแรงแล้วคุณสุปวี
ใช่เลยครับ
เราก็นั่งรอว่าเมื่อไหร่ upline จะมาหาเราสักทีสมัครไปแล้วเราก็ดูแต่ซีดีนั่นแหละ
ใช่ ใช่
ถึงเวลาปั๊บเราก็ต้องมีวันหนึ่งละที่ออกสตาร์ททำธุรกิจ
ครับ
Giffarine เป็นยังไงบ้างฮะ เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยช่วงออกสตาร์ทเริ่มต้น
ครับ ช่วง ช่วงที่ผมออกสตาร์ทเนี่ย ผมก็โทรหา upline เลยบอกว่า เอ่อ คุณกาญจนาที่ผมสมัครไว้เนี่ย เอ่อ โค้ดของผมได้หรือยัง ทีนี้คุณกาญจนาบอกได้แล้ว
อ่า
พอดี เอ่อ กะติดธุระอยู่
ครับ
ทีนี้ผมบอกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอโค้ดแล้วกัน แล้วช่วยบอกผมหน่อยว่าผมต้องทำยังไง ใน ในตอนเริ่มแรก ทีนี้คุณกาญจนาก็บอกว่า เอ่อ หนึ่ง เอ่อ เข้าไปบริษัท เข้าไปที่ศูนย์เลย แล้วก็อยากจะใช้สินค้าอะไรนะครับ ก็ซื้อมาลองใช้ดูก่อนสัก สี่ห้า ชิ้น
อืม
ทีนี้ผมก็ปรึกษากับคุณดาเลยบอกว่า เออ เดี๋ยวผมมีโค้ดแล้วนะ แต่ยังไม่มีบัตร แต่คุณกาญจนาโทรมาบอกรหัสของผม ผมก็ขอเข้าศูนย์เลย
อืม
ทีนี้ก็ไป เอ่อ ซื้อน้ำทับทิมมาชุดหนึ่งครับ แล้วก็ซื้อน้ำยาล้างจาน ผงซักฟอกครับ
อืม
แล้วก็มาลอง
เหมือนกับว่าเราเนี่ยยังไม่ออกไปชวนคน
ยัง
ยังไม่ออกไปขายของ ไม่ออกไปนำเสนอสินค้า
ยังเลยครับยังเลยใช่
แต่จะลองก่อน
ใช่
อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นวิธีการสร้างความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม
ใช่
คุณสุปวีเลือกที่จะไปสมัคร เอ่อ และเอาโค้ดไปซื้อสินค้าก่อน
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างฮะใช้สินค้าแล้ว
ทีนี้ซื้อมาด้วย ด้วยความที่ผมไม่ได้ถาม upline เลย
ครับ
ก็ซื้อน้ำทับทิมมา ที่บ้านก็ไม่มีตู้เย็น
อ่า
ใช่ ทีนี้น้ำทับทิมกินปั๊บวันแรกนี่อร่อยครับ
ครับ
สุดยอดเลย ทีนี้พอวันที่สองมันเริ่มเปรี้ยวขึ้น เปรี้ยวขึ้นครับแล้วก็
ครับ <laughs>
<laughs> ทานไปเรื่อยๆ พอสักประมาณ หกเจ็ด วันเนี่ยมันเริ่มเป็นฟองอะครับ
อ่า
ใช่ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ น้ำทับทิมทำไมมันเปรี้ยวจัดจังเลย
เปรี้ยวจัดด้วย
ครับ
เอ่อ ทีนี้ก็มีความรู้สึกว่า เออ น่าจะมันเสียแล้ว โดยโดยที่ผมไม่ได้รู้สรรพคุณของน้ำทับทิมอะไรมากมายเลย
อ่า
ต้องโยนทิ้งหนึ่งขวด
อืม
ทีนี้โทรบอก upline บอกว่า เนี่ยนะน้ำทับทิมอะเวลาทานแล้วทำไมมันเป็นฟอง ทีนี้ upline บอกว่าเปิดขวดปั๊บเนี่ยแช่ตู้เย็นหรือเปล่า อ๋อ ไม่เลย ผมไม่ได้แช่เลย ผมก็วางไว้เฉยๆใช่
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะ ข้างกล่องก็บอกว่าเปิดขวดรับประทานแล้วต้องแช่ตู้เย็นนะฮะและจริงๆก็ควรจะทานให้หมดภายใน
<laughs> ใช่ใช่ ใช่
ยี่สิบ กว่าวันภายในเดือน
ใช่
ถ้าทานตามปกติมันหมดอยู่แล้ว ไม่ถึงเดือนก็หมด
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่เราก็เป็นประสบการณ์อีกนั่นแหละ
ใช่
ค่ะ
เพราะเราเปิดแล้วเราไม่ได้
ไม่
ด้วยที่เรา
แช่
ได้แช่เลย
ไม่รู้
ครับ
นี่บอก บอกกับนักธุร เอ่อ
ค่ะ
คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่บอกว่า เอ่อ ทุก ทุกครั้งตอนนี้เวลาผมขยายงาน ผมจะบอกลูกทีมเสมอเลยว่า อ่า เวลาซื้อน้ำทิมเปิดขวดปั๊บต้องแช่ตู้เย็นทันที เพราะประสบการณ์ของ upline มีอยู่
ครับ ทีนี้พอเราเริ่มต้นใช้สินค้าแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ประทับใจครับ โดยเฉพาะผงซักฟอก
ครับ ครับ
เอ่อ ให้ ให้ ให้คุณดาลองใช้ พอดีลูกกลับจากโรงเรียนเนี่ย
อ่า
ถุงเท้าจะสกปรกมากแล้วก็ลอง
ครับ
ลองแช่ไว้
ครับ
สัก สิบ นาที สิบห้า นาที แล้วก็รู้สึกว่า เออ ใช้ดีขึ้นใช้ดีแล้วถุงเท้าสะอาด
ครับ
แล้วก็สีขาว แล้วก็รู้สึกว่าเออเอ่อใช้ดี
อืม
ใช้ดีเสร็จแล้วผมก็เริ่ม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 โดยที่เอาผงซักฟอกเนี่ยใส่ถุงเล็กๆ
ครับ ครับ
ใช้เทคนิคของเอ่อขายตรงมานะครับ
อืม
และใส่ถุงตอนเย็นผมก็เริ่มเอ่อรีบรีบที่ไปเอ่อตอนเช้าผมไปโรงเรียนพอตอนเย็นเลิกสี่โมงเย็นผมก็กลับเลย
ครับ
ปกติเนี่ยผมจะอยู่โรงเรียนให้อีกหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้พอเลิกปั๊บเนี่ยสี่โมงผมกลับบ้านเลย
อืม
ครับแล้วก็มาเอาสินค้าทั้งหมดเนี่ยไปให้พี่ๆน้องๆเครือญาติเนี่ยใช้ก่อน
ครับ
ครับ
เราก็เริ่มต้นแบ่ง
แบ่ง
ค่ะ
สินค้าไปให้เขาทดลองใช้เอาจากญาติพี่น้องก่อน
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วคุณดาตอนนั้นไม่ได้ช่วยหรอกนะ
ไม่
ค่ะไม่ได้ช่วยค่ะ
แต่เอาสินค้ามาให้ลองใช้
ใช่
ค่ะ
ก็ก็ใช้
ก็ใช้
ใช่
ชอบไหมคุณดา
ชอบค่ะชอบใช้ดีมากผงซักฟอกอ่าเสื้อผ้าขาวอะไรจะสะอาดมากค่ะ
อ่า ครับตอนนั้นเราก็เริ่มรู้สึก
อ่า
ค่ะ
ดีแล้ว เริ่มให้คะแนนกิฟฟา
ดี
ค่ะเริ่มให้แล้วเริ่มให้คะแนนแล้ว
รีนแล้วคุณดา
ใช่
ทีนี้พอเราเริ่มแบ่งสินค้าไปให้ญาติพี่
ใช่
ค่ะ
น้องทดลองใช้แล้ว
ค่ะ
เขาก็
feedback ผลตอบรับเป็นไงฮะ
เขาก็ถามว่าเป็นเป็นผงซักฟอกถ้าบ้านๆเขาเรียกว่าแฟบยี่ห้ออะไร
อ่า
ใช่
ครับ
ครับแล้วผมบอกว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นยี่ห้อของ Giffarine ผมซื้อมาลองใช้เอ่อใช้แล้วเป็นไงบ้างเขาก็ตอบโจทย์เหมือนกับที่ผมเอ่อได้ได้ได้ทดลองใช้ทีนี้ผมบอกว่าเออก็ลองดูนะก็เดี๋ยวนี้เอ่อลองทำโค้ดลองทำรหัสดูแล้วก็ได้ใช้ในราคาส่วนลด
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับแล้วก็ทุกคนก็พี่ๆน้องๆทุกคนก็ทำบัตรลด
เรา ดูเหมือนชวนง่ายจังเลย
เริ่มจากคนที่ใกล้ชิดคนที่เขาเชื่อ
เออ คือ และเราและเราก็ชวนเขาบริโภคสินค้าก่อน
หมายถึงว่าเราสนิทก่อน ใช่ใช่
ตอนนั้นยังไม่เปิดเปิดฉากชวนทำธุรกิจ
ยังไม่เปิด อย่างอย่างยัง
ยังค่ะยัง
นะ
เลยครับ
เขาก็ ก็เรียกว่ามียอดละ
ใช่
ค่ะ
มียอดจำหน่ายอ่ะ
มี
ค่ะ
มีมีมียอดเข้ามา
ยอดใช่ ใช่
เดือนแรก รู้สึกง่ายไหมฮะ ทำตอนแรก
ก็ก็จากประสบการณ์ที่ผ่านขายตรงมาก็ก็ก็รู้สึกว่าเออทำได้ทำได้ก็ลองใช้แล้วก็ทุกคนก็ออกโค้ดแล้วก็ให้เขาซื้อในในรหัสของเขาเอง
ๆ ครับ ครับ
แล้วก็ผมทำหน้าที่เป็นผู้บริการให้ก่อนระยะแรก
ครับ
แล้วก็โทรปรึกษา upline บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อมีมีการสอนเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยบอกผมด้วยนะเดี๋ยววันไหนช่วยบอกผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเรียนรู้
ครับ
ครับแล้วก็ upline ก็บอกว่าเป็นวันอังคาร
เราก็เริ่มต้นไปเรียนรู้และจากนั้นก็เริ่มต้นขยายงาน
ใช่ ใช่ครับ
นะ ผมถามคุณดานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยดูเขาเป็นแบบหัวเรี่ยวหัวแรงนะ กุลีกุจอทำกิฟฟารีน
ค่ะ
คุณดาจากเดิมเนี่ยเรียกว่าไม่ต่อต้านนะนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะไม่เต็ม
ครับ
แล้วมาเริ่มที่จะไปช่วยคุณสามีทำกิฟฟารีนอย่างจริงๆจังๆเนี่ย
ที่
ตอนไหนและเพราะอะไรถึงตัดสินใจมาช่วยเขา
อ๋อพอตอนนั้นคุณอ่าเป็นวันที่รับเงินปันผลนะคะ
อ้าวอ๋อ
อ่า
เพราะว่าวันรับเงินปันผลยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณสามีนี่ชวนไปที่ศูนย์กิฟฟารีนกระบี่เนาะแล้วก็อ่าเอาสลิปค่าคอมมาให้ดูอะค่ะแล้วก็อ๋อพอมาดูปรากฏว่าเงินเดือนเงินอ่าที่ไป
ครับ
ปันผลนะครับ
รับปันผลนะคะ มันกับเงินเดือนที่
ที่เป็นครู
ของ ค่ะ
ใช่
ปรากฏว่ามันมากกว่าแล้วเราก็เริ่มเออ
<chuckles>
นี่คิดแล้วคิดแล้วทีนี้คิดแล้วว่าเออถ้าถ้าเราน่าจะทำจริงๆมันน่าจะทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ เพราะว่ารายได้มันเริ่มเริ่มแซงงานประจำ
ค่ะ รายได้ ค่ะเนี่ยตอน
ที่ทำใช่
ใช่
นี้ค่ะค่ะ
ไหมครับ
จริงๆแล้วเป็นอุบายของผมอะครับ
อา
เอ่อ วันที่รับค่าคอมวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด เดือนนั้นเนี่ย เอ่อ รู้สึกว่าทำประมาณเดือนที่ สี่ เดือนที่ ห้า แล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็ชวนแฟนไปที่ศูนย์ ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ
ครับ
แล้วก็ไปที่ศูนย์ แล้วก็ไปเซ็นรับค่าคอม
อืม
แล้วผมทุกครั้งเนี่ยผมจะไปเซ็นรับเอง แต่วันนั้นเนี่ยผมให้แฟนไปเซ็นรับ
ครับ
ใช่ ทีนี้แฟนพอเห็นรายได้ปั๊บ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อย่างเงี้ย เออทำยังไง
อืม
ทีนี้ เอ่อ ด้วยการที่เมื่อก่อนเนี่ยผมเข้าไปเรียนรู้ แล้วผมรู้ว่าถ้าเกิดจะทำให้ เอ่อ มีรายได้เยอะขึ้นเนี่ย เราจะต้องร่วมกันทำทั้งสองคน
ค่ะ
ครับ
เพราะเวลาเปิดใจบางทีถ้าเกิดว่าเป็นนักธุรกิจผู้หญิงหรือผู้บริโภคผู้หญิงเนี่ย เหมือนคุณดาเนี่ยจะเข้าได้ง่ายกว่า
ค่ะ
ครับ
ครับ เราก็เลยใช้กลอุบาย
ใช่
ที่เป็นบวกนะต้องบอกว่าไม่ได้หลอกล่ออะไรหรอก
ใช่ใช่
ก็ไปรับสตางค์เป็นเพื่อนหน่อย
ใช่ ใช่
ทีนี้พอเริ่มต้นทำกัน สอง คนนะครับ มาช่วยกันทั้งสามีและภรรยา
ค่ะ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ ในแง่ของการขยายงาน
ในใช่ ในตอน ตอนแรกเนี่ยผมก็ให้ ให้คุณดาเนี่ยเข้าไปเรียนรู้กับผมก่อน
ครับ
ไปเรียนรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ครับ ผมจะบอกเลยบอกว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์คุณต้องรู้ให้เยอะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เราถ้าเกิดเราอยากมีรายได้เยอะๆ ตอนนั้นก็บอกว่าคุณต้องมี เอ่อ ต้องมีความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เยอะๆ เพราะว่าการไปพบลูกค้าเนี่ยเราจะต้องมีความรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็เราสามารถตอบโจทย์ของลูกค้าได้ว่าถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดทานน้ำทับทิมไปแล้วเนี่ยเป็นเบาหวานนี่ทานได้หรือเปล่าเนี่ยต้องให้
ครับ ครับ อืม
ให้คุณดาไปเรียนรู้
ค่ะ
เดือน เดือนสองเดือนแรกเนี่ยพาเรียนรู้ตลอด
ครับ ผลตอบรับการชวนคน จำนวนทีมงาน
ครับ
แล้วก็ยอดธุรกิจหลังจากที่ภรรยาเข้ามาช่วยมันเติบโต
ใช่ ยอด ยอดเพิ่มครับ
พุ่งไปขึ้นไปเลย
ยอดเพิ่มพุ่งเลยครับผม
ครับ
แล้วก็ เอ่อ จากเดือนแรกที่ผมทำคนเดียว ตอนที่เอาไปให้ เอ่อ คนใกล้ชิดหรือพี่ๆน้องๆลองใช้เนี่ย เดือนแรกที่รับค่าคอมมา สามสิบห้า บาท คุณดาก็ไม่สนใจหรอกครับ ก็เอาเอา
อืม
เอาสลิปค่าคอมมาให้ดูเนี่ย สามสิบห้า บาทเองเหรอ
ค่ะ
ก็ถามอย่างเงี้ย
ครับ ครับ แล้วพอตอนหลังสลิปจาก
ใช่
สามสิบห้า บาทเป็นเท่าไรครับ?
เอ่อ รู้สึกว่าเดือนที่สี่ที่ห้าเนี่ยรับประมาณหมื่นกว่า
โอ้โฮ เรียกว่าในระยะเวลาไม่เท่าไร
ใช่
มันกระโดดไปเป็น
ค่ะ
พัน เท่าเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ใช่
ครับ ๆ เพราะฉะนั้นนี่คือ คือจุดหนึ่งที่ ที่ ที่น่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับ จุดหนึ่งที่น่าสนใจ ทีนี้เราเองมีวิธีการสร้างทีมงานยังไงบ้างครับ เพราะว่าธุรกิจนี้ไม่ได้ทำคนเดียว เวลาเรา
ใช่
เรามีทีมงานมาเราดูแลยังไง?
ใช่ ของผมเนี่ยถ้าเกิดวิธีการดูแลองค์กรหรือทีมงานของผมเนี่ย เอ่อ ผมต้องเคลียร์ความคิดหลักๆเลย ผมต้องเคลียร์ความคิดเขาก่อน ผมจะแบ่งกลุ่ม เอ่อ downline ของผมเนี่ยเป็นสองเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มผู้บริโภค
ครับ ครับ
ในการดูแลกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยก็คือเราให้ความรู้เรื่องสินค้า
อืม
ให้ความรู้ในเรื่องของการใช้สินค้า หรือดูแลสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากการบริโภคสินค้า
ครับ
กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มนักธุรกิจเนี่ยเอ่อผมจะดูแลในเรื่องของเคลียร์ความคิดเขาก่อน
ครับ
ผมจะให้เขาคิดว่าเขาคือเจ้าของกิจการเขาเอ่อให้เขาในเมื่อในฐานะเจ้าของกิจการเนี่ยเขาจะต้องรู้ในเรื่องของเอ่อมีความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ให้เยอะเท่าที่จะเยอะได้
ครับ
ใช่ผมผมก็เลยเอ่อถ้าเกิดว่าเขาสนใจในเรื่องของธุรกิจเนี่ยผมก็มาเป็นเอ่อมาทำ coaching ตัวต่อตัวหรือ home party สอนก่อนครับ
อืม
home party ที่บ้านให้
ครับ นั่นก็คือวิธีการแบ่งคนแล้วก็เคลียร์ทัศนคติเพื่อให้ดูแลให้เหมาะสม
ใช่แบ่งคนใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
กับกลุ่ม
ใช่พอพอแบ่งเสร็จเอ่อคนนี้โอเคแล้วเขาตัดสินใจจะทำธุรกิจโค้ชในเรื่องของความคิดเคลียร์ความคิดเรียบร้อยเนี่ยขั้นที่สองผมก็ลองให้เขาลองทำงาน
ค่ะ
ครับ
ด้วยด้วยตัวของเขาเองอ่าผมบอกว่าสัปดาห์เนี้ยลองลงไปทำงานดูถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันทีนี้พอพอไปปั๊บเนี่ยผมก็จะเน้นในเรื่องของเอกสารนิดนึงผมจะมีเอกสารให้ไปอ่าชิ้นหนึ่งปั๊บและให้เขากรอกเลย
ครับ ครับ
วันนี้คุณแบ่งเวลาช่วงไหนก็ได้ในการออกทำงาน
ให้เขารู้สึกว่าเวลาในมือเขามีเพียงแต่
ใช่
ค่ะ
ว่าเขาจะจัดสรรยังไง
ใช่
ค่ะ
ไม่งั้นคนจะนึกไม่ออก ก็จะคิดแต่ว่าตัวเองยุ่งยุ่งยุ่ง
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเวลา
ใช่
ใช่ทีนี้ผม
ค่ะ
ครับ
บอกว่าเวลาเวลาของคุณเนี่ยคุณทำงานประจำคุณทำไปเลยแต่ว่าผมขอสักหนึ่งชั่วโมงช่วงไหนก็ได้ให้คุณลองลองลองลงสู่ภาคสนามกับวิชาความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยคุณลองลงดูเสร็จแล้วเจอปัญหาอีกอาทิตย์เรามาเจอกัน
ครับ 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 ครับ
ครับและหลังจากนั้นเอ่อพอลงภาคสนามปั๊บทุกคนจะเจอปัญหา
อืม
ใช่ทุกคนพอเจอปัญหาปั๊บก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ
เนี่ยเจอแบบนี้นะลูกค้าตอบแบบนี้นะผมก็จะตอบให้ฟัง
อืม ค่ะ
คือปัญหาส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากมือใหม่
ว่า ใช่
ด้วย เหมือนเรา เหมือนเราขับรถยนต์วันแรก
ใช่ ใช่
เราก็จะเจอปัญหาเวลาขับ
ใช่
เอ๊ะถอยจอดทำไมมัน
ใช่ ใช่
ห่างจัง
ใช่
ค่ะ
เอ๊ะ เวลา เวลาเราจะ
ค่ะ
จะเข้าซองทำไมเลี้ยวมันดูยากไม่พ้นเนี่ยมัน
ครับ ใช่ ใช่
มันเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ จากจากประสบการณ์ที่ที่ทำมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจในการทำธุรกิจเนี่ยผมจะในในเรื่องของประคบประหงมมาก
ครับ
ก็คือจะลงไปช่วยทำให้ทุกอย่าง
อืม
ทีนี้กลายเป็นว่าพอพอสักพักเนี่ย
ช่วยตลอด
เขาเริ่มทำอะไรไม่เป็น
เขาเขาไม่เป็นใช่เลย
ไม่เป็นเลยค่ะ
เพราะเราทำแทนหมด
ต้องปรับใหม่ใช่ต้องปรับใหม่
ครับ เอาล่ะครับ ท่านผู้ชมดูเหมือนว่าทั้งสองท่านตอนนี้จะสนุกสนานกับการทำ
ใช่
Giffarine ทั้งการสร้างทีมด้วย
ค่ะ
ใช่
แล้วก็การสร้างยอดธุรกิจด้วยนะครับ
ครับ
แต่ช่วงหน้าครับเราจะมาคุยกันว่าผลที่ทั้งสองท่านตัดสินใจเลือกธุรกิจ Giffarine เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนั้น วันนี้ได้รับอะไรจาก Giffarine ไปแล้วบ้าง ช่วงหน้ามาติดตามกันนะครับ
ทำ Giffarine มาจนถึงปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่ผมฝันไว้ก็คืออันดับแรกเลยอยากให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็เราสามารถส่งลูกเรียนในสถานที่ที่ คิดว่าดีสำหรับลูกของเรานะครับแล้วก็
ครับ
สิ่งที่ฝันไว้ในการทำเรื่องข้อแรกๆเข้ามาในการขยายธุรกิจเนี่ยเราขยายด้วยมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่าเออสักวันหนึ่งเราเรามีรายได้จาก Giffarine เนี่ยเราจะซื้อรถสักคันแล้วก็
อ่า
มันตอบโจทย์ได้ครับ